พารากอนสตีลกรุ๊ปเป็นศูนย์บริการวัตถุดิบเหล็กในระดับอุตสาหกรรมที่มีประสบการณ์มาอย่างยาวนานในการสนับสนุนเหล็กแผ่น เหล็กม้วน เหล็กรูปพรรณ และเศษโลหะ ให้กับอุตสาหกรรมอื่นๆ เช่น อุตสาหกรรมยานยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้า อุตสาหกรรมการก่อสร้าง และอุตสาหกรรมประเภทอื่นๆ อีกมากมาย เรามีเจตนาและวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนในการพัฒนาอย่างรอบด้านและยั่งยืน ด้วยการพัฒนาการจัดหาวัตถุดิบให้ตรงความต้องการของลูกค้า ใส่ใจ และให้ความสำคัญในการพัฒนาระบบงานบริการกับคู่ค้า เพื่อความยั่งยืน เราได้เลือกใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมที่สุด เพื่อที่จะลดเสียง ฝุ่น และกลิ่น ทั้งนี้ก็เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้น และเป็นองค์กรที่จะเติบโตไปด้วยกันกับคู่ค้าและชุมชนอย่างยั่งยืนกว่า เพื่อการตอบสนองความต้องการต่ออุตสาหกรรมที่มีความหลากหลายของคู่ค้าได้อย่างทั่วถึง พารากอนสตีลกรุ๊ปจึงประกอบไปด้วยบริษัทในเครือรวม ห้า บริษัท หนึ่ง บริษัทพารากอนสตีลกรุ๊ปจำกัด สอง บริษัทพารากอนสตีลซัพพลายจำกัด สาม บริษัทพารากอนสตีลเซอร์วิสเซ็นเตอร์จำกัด สี่ บริษัทพารากอนสตีลเทรดดิ้งจำกัด ห้า บริษัท พี เอส สตีลเทรดดิ้งจำกัด โดยแต่ละบริษัทมุ่งพัฒนาพนักงานให้มีความเข้าใจในสินค้า รวมไปถึงพัฒนางานบริการที่เฉพาะด้านตรงต่อความต้องการของลูกค้าในแต่ละอุตสาหกรรมให้ดีที่สุด ห้าสิบห้า ปีของ พารากอนสตีลกรุ๊ป ทำให้เราเห็นการเปลี่ยนแปลง และเข้าใจในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องมากขึ้น จุดเริ่มต้นจากปี สองพันห้าร้อยสิบ ที่คุณเพียว สิริทิพย์วานิช เริ่มธุรกิจค้าเศษโลหะ ผ่านไปเพียง สิบห้า ปี ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า คุณสุชาติ สิริทิพย์วานิช ได้รับช่วงต่อในการพัฒนาบริษัท และสร้างโรงงานเพิ่มที่จังหวัดสมุทรปราการ บนพื้นที่ สามร้อย ตารางเมตร ณ โรงงานใหม่แห่งนี้ บริษัทได้เก็บสะสมประสบการณ์จนเริ่มก่อตั้งเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัด พี เอส เอส Steel Center ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และเข้าสู่ธุรกิจเหล็กแผ่นอย่างเต็มตัว ด้วยการสร้างโรงงานเพิ่มพื้นที่ออกไปอีก ห้าร้อย ตารางเมตร รวมเข้ากับอาคารเดิม กลายเป็นโรงงานคู่ขนาดใหญ่ แปดร้อย ตารางเมตร ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ได้ก่อตั้งบริษัทในเครือ เริ่มต้นจดทะเบียนภายใต้ชื่อ บริษัทพารากอนสตีลซัพพลาย ด้วยทุนจดทะเบียน หนึ่งล้านบาท ซึ่งปัจจุบันได้เพิ่มทุนจนมีมูลค่า ยี่สิบ ล้านบาทแล้ว ผ่านไป สิบสอง ปี เราได้จดทะเบียนบริษัทพารากอนสตีลเซอร์วิสเซ็นเตอร์ จำกัด ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ด้วยทุนจดทะเบียน แปดสิบ ล้านบาท เพื่อรองรับลูกค้าอุตสาหกรรมยานยนต์และด้านอื่นๆเป็นการเฉพาะ และเพื่อเพิ่มความสามารถในการบริหารจัดการที่ตอบสนองลูกค้าได้ดียิ่งขึ้น เราลงทุนในด้านการขนส่ง โดยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้ก่อตั้งบริษัทพารากอนสตีลเทรดดิ้งจำกัด ด้วยทุน ยี่สิบ ล้านบาทขึ้นมา เพื่อรองรับการขนส่งให้กับกลุ่มบริษัทในเครือ หลังจากนั้น สาม ปี ได้ก่อตั้งบริษัทพารากอนสตีลกรุ๊ปจำกัด ด้วยทุนจดทะเบียน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท ซึ่งปัจจุบันเพิ่มทุนเป็น สองร้อยห้าสิบ ล้านบาทแล้ว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราเล็งเห็นศักยภาพและเพิ่มการสนับสนุนลูกค้าในพื้นที่ภาคตะวันออกโดยเฉพาะ ด้วยการก่อตั้งบริษัท พี เอส Steel Trading จำกัด ด้วยทุนจดทะเบียน หนึ่ง ล้านบาท และเพิ่มทุนเป็น ห้าสิบ ล้านบาทในปัจจุบัน ปัจจุบันบริษัทของเรามีสำนักงานและคลังสินค้าอยู่บนพื้นที่รวม สี่สิบเก้า ไร่ ทั้งในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการและชลบุรี และมีพื้นที่รองรับสินค้ารวมกว่า สามหมื่นสี่พันห้าร้อย ตารางเมตร พารากอนสตีลกรุ๊ปของเรานั้นจำหน่ายสินค้าและมีบริการหลากหลายรอบด้านในงานอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับเหล็ก ตั้งแต่เหล็กม้วน เหล็กแผ่น เหล็กรูปพรรณ และเศษโลหะ รวมถึงบริการรับฝากสินค้า บริการตัดเหล็กม้วน และเหล็กแผ่น ซึ่งมีการเพิ่มบริการต่างๆ เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าให้ดียิ่งขึ้นเสมอมา เราใช้เทคโนโลยีและเครื่องจักรที่มีประสิทธิภาพสูง มีจำนวนมากเพื่อรองรับให้บริการลูกค้าจากทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง Leveler เครื่อง Shearing เครื่อง Slitter จำนวนมากกว่า สามสิบ เครื่อง และมีกำลังการผลิต สองแสน ตันต่อปี ในภาคการบริการหลังการผลิต เรายังมีพื้นที่รับฝากสินค้ากว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ตารางเมตร และยังมีบริการบรรจุสินค้าเข้าและนำออกจากตู้คอนเทนเนอร์ คลังสินค้าของ Paragon Steel Group จึงมีความพร้อมที่จะรองรับสินค้าและให้บริการดูแลสินค้าของท่านได้อย่างครบวงจร ทั้งหมดนี้มาจากความตั้งใจและการวางวิสัยทัศน์บนพื้นฐานที่ต้องการจะพัฒนาสินค้าและบริการให้ตอบโจทย์คู่ค้าของเราให้มากที่สุดและดีที่สุด นั่นจึงทำให้เราได้ผ่านมาตรฐานระบบจัดการคุณภาพต่างๆในระดับสากล ไม่ว่าจะเป็น ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า ที่แสดงถึงประสิทธิภาพของระบบการทำงานและคุณภาพของสินค้า มาตรฐานโรงงานสีเขียวระดับสอง และมาตรฐานโรงงานสีขาว โดยได้รับใบอนุญาตทำผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมมาตรฐานเลขที่ มก หนึ่งสี่เจ็ดเก้า สองห้าห้าแปด และใบอนุญาตมาตรฐานเลขที่ มก ห้าสองแปด สองห้าหกศูนย์ ความตั้งใจจริงที่เรามีสะท้อนออกมาผ่านสินค้าบริการและมาตรฐานต่างๆที่ได้รับ เราจะไม่หยุดพัฒนาแต่เพียงเท่านี้ ทั้งนี้ก็เพื่อการเติบโตไปพร้อมกันกับลูกค้าและสังคมของเราอย่างยั่งยืน